สวัสดีนะคะทุกคน มาพบกับวินดี้กันอีกแล้วนะคะ และในคลิปนี้นะคะทุกคน วินดี้เนี่ยจะพาไปดูโมเมนต์สนุกๆกันนะคะ นั่นก็คือโมเมนต์จากการเล่นโหมด AfterMath นั่นเอง ก็เดี๋ยวเราจะเอาโมเมนต์มาให้ดูนะคะ แต่ก่อนจะไปดูเนี่ย ขอสุ่มประจำวัน 10 UC สักหน่อยก่อน นี่เลยนะคะ อันนี้เลย กดเข้ามานะตรงนี้เป็นทางด้านของ Bramble Overlord นะคะ หรือ เรียกว่าอะไรอะชุดหนามเหรอ นี่นะคะ ก็สุ่มครั้งแรกของวันเพียง 10 UC เท่านั้นเนาะ 10 UC ก็มีลุ้นเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ โอ้โห นี่เราสุ่ม 10 UC ทุกวันเลยนะคุณ เราได้อันเนี้ยมาชิ้นหนึ่งแล้ว เราได้อัญมณีมาชิ้นหนึ่งแล้ว แต่เรายังรอดูก่อนว่าเผื่อมีโอกาสได้อีกใช่ไหม ก็ตัวนี้นะคะ หมดเขตวันที่ 16 สิงหานี้นั่นเอง ไม่รอช้านะคะ ตรงนี้ก็กดสุ่มกันเลย ครั้งแรกของวัน 10 UC เท่านั้น อุ้ย เราได้ DBS มานะคะ แต่ว่าเป็นแบบชั่วคราวหรือรายวันนั่นเอง แหม ก็ในส่วนของโหมด AfterMath นะคะ กดไปที่เลือกโหมดเนาะ แล้วก็กดที่ไม่จัดอันดับนะคะ กดไปที่อันนี้นะคะ มันอยู่หน้านี้เลยนะ Classic AfterMath นะคะ แบบ 2x2 กลไกอาวุธปืนใหม่นะคะ ตรงนี้ นี่ ก็ไม่รอช้านะคะ ไปดูโมเมนต์ที่ได้พาไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะสนุกกันแค่ไหนนั่นเอง ไปกันเลย
มาฝึกยิงได้นะ มันยิงง่าย เฮ้ย เจ้ย มันต้องทำให้ได้สิวะอีหญิง เพื่อ quest ติดไฟนะติดไฟนะเรียบร้อยย่างสดไปดี แหละทำไมถึงยังไม่นอน เฮ้ย ว่าละ กำลังหันไปมองว่ารถใคร แตก เดี๋ยวนะไอห้องน้ำคืออะไรวะ บ้านเหมือนไม่มีจะบอกไม่มีร่องรอยที่ไม่มีคนอยู่ก็ไม่ใช่ อยู่จ้า อยู่นอกบ้าน อ๋ออยู่บนหลังคาค่ะ นอนอยู่ ไม่ได้อยู่บนหลังคานี่มันอยู่นอกบ้านจริงๆตอนแรกนึกว่าฟังผิด นอนอยู่นอนอยู่นอกบ้าน เราจะปาระเบิดชิ่งได้สำเร็จไหม เฮ้ยไม่โดนว่ะ มีความจะออกมายิงแต่โทษทีนะ ตายวงไปซะ วาย quest ครบ2 quest เลย AKS กับสกาเหลือแค่ M4 นะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน โหมด AfterMath นะคะ เป็นโหมดที่ยิงปืนได้ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ เพราะเป็นปืนที่ปรับอัปเกรดให้ยิงง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ตรงนี้ แต่ว่าก็เราก็จะเจอความสนุกอะไรแปลกๆนะ บอทอาจจะดูยากนิดนึงนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้นั่นเอง ไปแล้วนะคะ บุยบุย